ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ สำหรับหุ้นเช้า 3 รอบที่ผ่านมาไม่มาเลยต้องขออภัยนะครับ ก็ไม่รู้เป็นเช่นไรนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้ เน้นไปที่เบิ้ล <laughs> แต่เบิ้ลไม่ใช่เบิ้ล88 มีเบิ้ล66 กับเบิ้ล00 นะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายครับ ผมทันตัวเปิดบ่ายที่ 66498 ครับ 66498 เปิดลักษณะเดียวกับ ตัวเปิดเช้านะครับ ก็ระวังปิดตามตัวปิดเช้านะครับระวังปิดตามกันเพราะว่าเปิดท้าย 4 ท้าย 8 เหมือนกันครับเมื่อเช้าเปิดท้าย 4 ท้าย 8 ปิดท้าย 4 ท้าย 8 บ่ายก็เปิดท้าย 4 ท้าย 8 นะครับ 64498 เนาะ เลขเหลือครับ 0257 0257 เมื่อวานเลขเหลือ 5 ตัวมา 3 ตัวนะครับ วันนี้เลขเหลือ 4 ตัวจะมากี่ตัว 13นาฬิกา บ่ายโมงตรงรู้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ผมจุดสังเกตผมคิดตอนนี้ผมคิดเข้าข้างตัวเองก่อนนะคือ เมื่อวานเช้าเขาปิดเบิ้ลนะครับเขาตามด้วย 10 แต้ม แล้วผมก็มองดูว่าเมื่อเช้าเขาเปิดเมื่อเช้าปิดเช้าปิดเบิ้ลผมก็ว่าไอ้10 แต้มมีน่ามีครับน่าจะยังเหลืออยู่นะ เด่นสุดที่จับได้คือ 6 กับ 7 7 กับ 6 เลยนะครับ 6 กับ 7 7 กับ 6 ผมชอบ 7 มากกว่า 6 นิดหน่อยนะครับ ก็บ่ายนี้ขาลุกขาวิ่งจาก 7 ครับขาลุกขาวิ่งจาก 7 ก็ จะตรงกับ 10 แต้มคือ 3791 3791 6721 6721 4600 ตอนนี้พยายามจับ 10 แต้มนะครับ 4600 แล้วก็ 28 จะคู่กับ 82 นะครับ อันนี้ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 หางครึ่งนะครับ 6 หางครึ่ง เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ แต่เรื่องของเรื่องยังไม่รู้ว่าจะปิดลบหรือจะปิดบวกอีกเนี่ยอันนี้คือปัญหาหลัก <laughs> เมื่อเช้าขนาดตอนคิดอยู่ที่ลบกลับกลายเป็นบีดปิดบวกเหมือนเดิมอีก นะครับ ก็ ยังไงเอาเด่นสุดที่จับได้คือ 7 ครับ 7 6 6 7 หลักร้อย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  หลักร้อย 4 7 7 4 ร้อยมา 4 ครับ 3 ตัวครับ 4 3 7 4 9 1 4 6 7 4 2 1 4 4 6 4 6 6 ครับ 4 4 0 4 0 0 แล้วก็ 428 นะครับ ยังไงฟังเสร็จถูกใจตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้รับทรัพย์ วางแผนกันได้ดีๆครับ สวัสดีครับ